เพราะสาเหตุนี้ที่คนท้องแก่ใกล้คลอดมีอาการแน่นอึดอัดท้อง รู้สึกว่าแน่นหน้าอก รู้สึกว่าหายใจไม่อิ่ม เพราะจากการที่มดลูกของคุณแม่นะคะ ขยายตัวเต็มที่เลย เด็กมีการเจริญเติบโตเต็มที่ยิ่งท้องแก่มากขึ้นใกล้คลอด 8 เดือน 9 เดือนเท่าไหร่เนี่ย คุณแม่จะรู้สึกว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่สะดวก รู้สึกว่ากินอะไรนิดเดียวก็รู้สึกว่าแน่นมากๆเลย เพราะว่ามดลูกที่ขยายใหญ่ไปกดเบียดนะคะอวัยวะภายในของคุณแม่ทำให้หายใจไม่อิ่มทำให้ทานได้น้อยรู้สึกแน่นอึดอัดท้องนั่นเองค่ะ แล้วอาการเหล่านี้คุณแม่จะเริ่มดีขึ้นเมื่อคุณแม่เข้าสู่เดือนที่ 9 หรือว่าเดือนที่ 10 ของการคลอดนับตามภาษาของคุณหมอนะคะ ก็คือเดือนที่ 10 ของการคลอดนะคะ จะรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าส่วนนำเริ่มเข้าสู่ช่องเชิงกรานนะมดลูกที่ลอยขึ้นขยายใหญ่กดเบียดอวัยวะภายในเนี่ยก็จะมีอาการลดต่ำลง สังเกตเลยค่ะว่าคุณแม่จะรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้นนะคะ แต่คุณแม่จะรู้สึกว่าเดินลำบากมากขึ้น ปัสสาวะบ่อยมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนสุดท้ายของการคลอด นั่นก็คือส่วนนำเริ่มเข้าสู่เชิงกราน มดลูกลดต่ำลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการรู้สึกว่าแน่นอึดอัดท้องหายใจไม่อิ่มกินอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกแน่นมากๆ ถ้าคุณแม่มีอาการปกติดีไม่ได้หายใจหอบไม่ได้เหนื่อยเพลียไม่ได้มีปลายมือไปท้าย